สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็จะมาคุยเรื่อง เรื่องเรื่องเห็ดนะคะ เห็ด เห็ดแม่มดนะคะ เห็ดไข่แม่มด วันนั้นที่ป้าได้มาเยอะๆเนาะ ป้าก็ใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ป้าก็เอามา ทำ จะเอามาทำกินน่ะ ไม่ได้เอากินกับข้าวนะคะ กินเล่นๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้างใน ข้างในของ ของเห็ดไข่แม่มดนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะทุกคน ป้าแกะออกมาจากลูกของเขานี่ ป้าผ่าออกมา อันนี้ป้าก็จะไปทอดเนาะ เนี่ย ทอดทั้งหมดนี่แหละ แต่ว่าอันนี้จะให้แฟนกิน กินได้ ป้าศึกษาแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ข้างในก็จะกินแบบ เอาไปทอดนะคะ เอาไปทอดแล้วก็ หั่นให้บางกว่านี้ เดี๋ยวป้าเอาไปหั่นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนป้าแกะออกจากนี่ก็คือเป็นเจลนะคะ เจล ป้ามาใส่ที่นี่เลยเนี่ย เจล นี่เจลป้าจะจับให้ดูเนาะ เนี่ย ป้าไปทาหน้า ตึงมากทุกคน นี่ ป้านุชก็เอาไปทาที่หน้าเนาะ เอาไว้ประมาณสักสิบห้านาที ยี่สิบนาที ตึงมาก อืม ห้ามยิ้มเลย ห้ามพูดเลย ทาแล้วก็นั่ง แล้วก็ทำเนี่ย ผ่าเห็ดแกะเอาข้างในเขาออกมาเนี่ย เนี่ย ข้างในก็จะเป็นขาวๆแบบนี้ กรอบๆนะเนี่ย กรอบหน่อยๆ เนี่ย นี่ไง ป้าแกะ แกะเจล แกะเจลอย่างแบบเนี้ย เนี่ยที่มันติด แต่แกะเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วก็เอามาไว้ที่นี่ เดี๋ยวป้าจะแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย เนี่ย โห ดีมากอะ ตึง ป้าก็ทำไปเนาะ ศึกษา ตอนแรกได้มาก็ไม่กล้ามาทำอะไรทั้งนั้น จับก็ไม่กล้าจับ กลัว กลัวเป็นพิษ กลัวเป็น เรียกโพยสันก็กลัวพิษอะ ทีนี้ป้าก็กินเมื่อวาน ป้าก็เอาไปทอด เอาไปทอดใส่ทอด ใส่ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ใส่หน่อยๆ นี่เดี๋ยวจะทอดให้ดูเนาะ แต่รายการต่อไปป้าก็จะทอดให้ดู แต่ส่วนเจลของเขานี่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย ดีมาก เอาไปทาหน้าแล้วก็ปล่อยไว้ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็ล้างออก ตึงแบบ ตึงเหมือนเราไป ดึงหน้า ตอนทานะคะ ตอนทา ตึงมากเลย ตึงแบบ รู้สึกดีอ่ะ พอล้างออกมาแล้วหน้าก็นิ่ม ส่วนอันนี้ที่ป้าแกะไส้เขาออก ส่วนอันนี้ป้าก็จะไปหั่นให้บาง แล้วก็จะเอาไปทอด ใส่ออยหน่อยๆเนาะ แล้วก็เราพอร้อนๆเราก็เอาไปวางไว้กับกระทะทอด เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูเนาะ นะคะ ตอนที่จะทอดอ่ะ เดี๋ยวป้าจะทำให้ดู แต่นี้ป้าก็นั่งแกะเอาเจลออก เจลของเขาจะอยู่แบบนี้ เนี่ยติดข้างในเนี่ย แล้วก็ใส่ไปในนี้ ได้เยอะเลยนะคะ ป้าก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ไม่แช่แข็งนะคะ เอาแค่แค่ช่องช่องเย็นธรรมดา แล้วตอนเช้าป้าก็จะมาทาที่หน้าสักสิบห้านาทียี่สิบนาที เดี๋ยวก็ตึง พอตึงได้สักได้เวลาเราก็ไปล้างน้ำออกเนาะ น้ำน้ำเย็นนะคะ อย่าแต่น้ำร้อนอุ่นๆนะคะ เอาน้ำเย็นแต่ไม่เย็นมาก คือน้ำธรรมดาก๊อกธรรมดานี่แหละ น้ำธรรมดานี่แหละ ก็พอค่อนข้างจะเย็นหน่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่น้ำแข็งนะ เอ่อ บ้านเราก็คงจะหายากนะเมืองไทยอ่ะ แต่ที่นี่เขาเปิดก๊อกเย็นได้ ก๊อกร้อนได้ ก็ ก็ไม่ซีเรียสตรงนั้นเนาะ เออ ป้าก็นั่งแกะ ส่วน ส่วน ส่วนที่ป้าแกะออกแล้วนี่ อันเนี้ยป้าจะทอดแล้วกินนะ เขาจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ เนี่ย เนี่ยตรงดำๆเนี่ย เหนียวหนึบหนึบป้าชอบ แต่ส่วนตัวนี้อัน อันในนี้ป้าแกะให้แฟน ก็กิน ก็กิน ดีกว่ากันน่ะ ตัวนี้มันก็จะไม่ ไม่ ไม่เหนียวเท่าไหร่เนาะ จะให้แฟนกิน เนี่ยตัวนี้ข้างในเขาแกะออกมาได้แค่นี้ ได้มา ได้มาเยอะ แต่ว่าจะ ทั้งหมดเนี้ยแกะได้เจล เนี่ย เจลได้มาก มากเลย ได้หลายวัน ถ้าเอาไปหมักหน้าเนาะ ทาให้ตึง นี่ก็เป็นข้างในเขา อันนี้ก็เป็นด้านนอก แต่เปลือกนะ เปลือกนะ ป้า ป้า ป้าแกะออกแล้ว ป้าไม่เอาเปลือก เจล เจลดีมากทุกคน ลองเอาไปทาหน้าดู ป้าทาทาแล้วดูแล้ว รู้สึกโอเคนะคะ แต่ทุกคนถ้าจะทำอย่างป้า ทุกคนต้องศึกษาก่อนนะคะ ป้าเป็นคนไม่แพ้ เนาะไม่แพ้อะไรนะคะ ทุกคนต้องศึกษา เออ ถ้าเราทำได้กินได้ เอาไปทาหน้าได้ เราก็ถึงทำนะคะ ถ้าทาไม่ได้ก็อย่าไปทานะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะทุกคน เนี่ยป้าก็มาทำคลิปให้ดูนะคะ เมื่อวานป้ากินไปสี่ดอกอะดอกเห็ดเนี่ยลูกอะสี่ไข่อะป้าก็กินคนเดียวนะคะแฟนชิมน้อยหนึ่งเขาก็กลัวเนาะแต่ป้าเข้าไปศึกษาศึกษาก่อน แล้วก็ถึงจะทำกินได้ ทุกอย่างถ้าไม่ศึกษาป้าก็ไม่ทำนะคะ ก็ป้าก็ไม่กินนะคะ ตอนนี้ป้าศึกษามาได้พอประมาณป้าก็เอามาทำด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองกินด้วยตัวเองแล้วป้าก็ถึงจะมาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ แต่ทุกอย่างทุกเห็ดต้องศึกษานะคะ วันนี้ป้าพนุชก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดให้กำลังใจป้าด้วยนะคะเนี่ยป้าโซนให้ดูก่อน เจลบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ